ฮะ มึงใครเนี่ยเปรสโตโมติโอนี เปรสโตโมติโอนี Yeah I don't care มาวันเสาร์แบบนี้และใกล้จะหนึ่งทุ่มแบบนี้ You know what time it is? It's Plant versus Brainrots time. โอเค กูมีเวลาแค่ สิบสอง นาที เดี๋ยวกิจกรรม Admin Abuse กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คุณผู้ชมผมต้องรีบพูดอัปเดตให้เสร็จนะครับสำหรับอัปเดตในสัปดาห์นี้ Cards What the freak คือเขาไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเลยนะครับ เขาแค่บอกว่า เออกูจะเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาที่เรียกว่าการ์ด แค่นั้นจบเลย กูไม่ได้รู้อะไรเพิ่มเติมเลย แต่ผมก็เข้าใจนะครับที่เขาไม่ spoil เรามาก คือเขาอยากจะให้เด็กน้อยอย่างพวกเราเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์แบบดีใจ Oh my god โอ้นี่มันอัปเดตการ์ดถ้าคุณคิดว่าอัปเดตในครั้งนี้มันน่าเซอร์ไพรส์แล้วนะครับ สิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์มากกว่านั้น คือกูยังไม่สามารถ rebirth ได้ ผมต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่าผมติดปัญหา ไอ้ฉลามสามพี่น้องหน้าโง่นี่ มันไม่เคยโผล่หัวมาให้กูเห็นเลยแม้แต่เสี้ยวเดียว ถ้ามันไม่ออกผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ผมรู้สึกทุกข์ใจโคตรๆแล้วนี่อะไรเนี่ย ดอนฟราโกลา ดอนกาโนล่าเหรอมึงไปเลยนะ มึงไปเดี๋ยวนี้เลย damage สามสิบสอง มันคืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เขาอัปเดตมาด้วยเว้ย เราสามารถดูแบบ total damage per second การโจมตีต่อหนึ่งวิ Oh my god it suck โอ้โห โอเค ตรงกลางของผมถือว่ามีพลังโจมตีเยอะที่สุด ผมว่ามันได้เวลาแล้วคุณผู้ชมที่บางทีผมอาจจะไม่ได้ต้องย้ายนะครับ บางตัวเอาไปไว้แถวอื่นเว้ย แล้วคนที่จะต้องย้ายมึงก่อนเลยมิสเตอร์แครอทพอเขาอัปเดตแบบนี้มาแม่งถือว่าดีมากๆเลยคุณผู้ชม เพราะเราจะได้รู้นะครับว่า ตรงเลนไหนของเราก็ผมมันกาก ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าจะให้พูดกันตรงๆแล้วของผมมันกากทุกเลน แต่อย่างน้อยๆเราสามารถได้แบบแบ่งเบา power กันได้ โอเค อันนี้ damage แปดพัน แล้ว ถือว่า suck อยู่ดี และกูนั้นทำอะไรไม่ได้ ที่ผมมารอเล่น Admin Abuse นี่ไม่ใช่อะไรเลยนะคุณผู้ชมครับ กูรอเติมซื้อของ ซื้อพืชที่กำลังจะ restock อย่างเดียวและไม่มีเหตุผลอื่น เฮ้ยเฮ้ยแอดมินมาได้แล้วได้โปรดอีกหนึ่งชั่วโมงจะอัปเดตแล้วเนี่ย Where is my admin abuse? I want it now. Wow, look at my ubi หนึ่งพันสี่ร้อย damage โอเค damage ตรงนี้เพิ่มขึ้นแล้ว เออเอาจริงๆมันก็ suck อยู่ดี <laughs> มันก็ผมว่ามันก็ยัง suck อยู่ดี Good evening เฮ้ย นี่แจนเดลเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว แจนเดลไม่ใช่แอดมินเกมนี้หรือเปล่าวะ Oh no นี่ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย เหมือนแจนเดลเขาจะมาแจมเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ Oh yes แจนเดลให้เซิร์ฟเวอร์รักกูคูณสอง Oh yes What an epic admin abuse. What the hell เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แจนเดลเขาเสกอะไรมาวะ ตรงนี้มีไข่ด้วยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย แล้วมันเดินเลนไหนอะ มันเป็น noob แบบ อาร์ จี บี อะคุณผู้ชม ถามว่าผมอยากได้ไหม เออ ลองดูก็ได้มั้ง ผมไม่รู้ว่ามันใช่เลนนี้ไหม แต่ว่า ลองกดดูแล้วกันคุณผู้ชม ทับแม่งเลย ปับเรียบร้อย นี่ไง นี่ไง โอเค ผมได้มาแล้วคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันโหดหรือมันไม่โหดอะไรยังไงนะครับ แต่มีเก็บไว้ก็คงไม่เป็นไรมั้ง เพราะว่าตัวมันใหญ่มากเลย ไหนไหนไหนลอง swap ดูก่อน โห ตัวใหญ่มากเลย แล้วกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มึงให้เงินกูเท่าไหร่เนี่ย คือมึงเน้นเท่อย่างเดียวอ่ะเพื่อน Equip best แม่งเลย Oh my god จันเดลครับได้โปรด please please restock restock ของดี ฮะได้โปรด restock หน่อย ผมไม่เห็นจันเดลเขา restock อะไรเลย เขาเล่นแต่ admin abuse อะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม แล้วกูก็นั่งรอแห้งไปเหอะเว้ยว่าอันนี้มันตัว limited อะไรสักอย่างหนึ่งคุณผู้ชม ผมไม่รู้มันเป็นตัวอะไรนะครับ แต่ว่าผมจะเอ่อกดใช้ใช้ไปก่อน มันคือตัวอะไรวะ เหมือนตะกี้ผมได้ตัววาเดนมาเปล่าวะ ใช่ไหม น่าจะเป็นตัววาเดน อันนี้ผมได้กระแรมมาแรมในเวอร์ชัน Frozen มา I don't care เนี่ยผมได้ตัวนี้มา โอ้โห ให้เงินกูโคตรเยอะเลย โอ้เดี๋ยว ทำไมมันให้เงินกูโคตรเยอะเลยวะ มันเป็นในเวอร์ชัน Upside Down โอ้ว้าวคุณผู้ชมนะผมเห็นอะไร ผมเป็น หกสิบเก้า หรือเปล่า แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูล็อกมึงเอาไว้ก่อนเพื่อน กูล็อกมึงเอาไว้ก่อน หกสิบเก้า หกสิบเก้า พี่มึงดิ มันเป็น หกสิบเจ็ด ใช่ไหม นี่ผมได้มาแล้ว สุดยอด ฮ่าฮ่า กูได้ หกสิบเจ็ด มาแล้ว Look at me now Oh my god ผมไม่ได้เติมนะคุณผู้ชมผมไม่ได้เติม ผมได้มาด้วยแบบ pure skill นะครับ ความสามารถของผมล้วนๆ เป็นความสามารถของสวนของกูล้วนๆ <laughs> ไหนดูดิถ้าผมกด equip best brainrot โอเค yeah look at this คุณผู้ชมนี่เป็นเซตใหม่ในการทำเงินของผมเอง ว่าแต่นี่ตัวอะไรวะทำไมกูจำไม่ได้ว่ากูมีมึง เหมียวซีโอซูชินี่ Should I spawn another หกสิบเจ็ด yes yes เอามาเพิ่มเลย Oh my god นี่ตัวอะไรทำไมมันทำเงินได้เยอะจังเลยวะ เฮ้ยแสนหกต่อหนึ่งวิเลยเหรอ เฮ้ยพี่มึงก็ มึงก็เกินไปไหมวะ เฮ้ย ผมว่ามันเกินไป หรือว่ามันเป็น bug มันเป็น glitch อะไรหรือเปล่า ทำไมผมรู้สึกว่ามันขี้โม้วะ เนี่ย มันเอาไปด้วย มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโห เกิน ฮะ Wait what เดี๋ยว เขาเปลี่ยน เอ๊ะ เขาเปลี่ยนที่ rebirth ใหม่เหรอ Oh my god dude ผมไม่สามารถกด rebirth ตอนนี้ได้นะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ ถ้า rebirth ปุ๊บ สิ่งที่ผมเก็บมาตลอดทั้งชีวิตมันกำลังจะหายไม่ได้ เดี๋ยวผมค่อย rebirth หลังจากที่อัปเดตแล้วกันครับ I'm listening to crazy motivational music right now. Yeah จันเดลกำลังนั่งฟังเพลงปลุกขวัญกำลังใจนะครับ This is L admin abuse ผมพูดจริง กูแม่งยังไม่ได้ของจากตรงนี้เลย แม้แต่ต้นเดียวผมยังไม่ได้เลยนะเว้ย คือกูนั่งรอมาครึ่งชั่วโมงแล้วกูไม่ได้อะไรสักอย่าง Yeah finally คุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นไอ้ตัวน้อยๆนี่ไหม นี่แหละ นี่เป็นตัวที่ผมนะครับขาดนะ และตอนนี้มันมาแล้ว มาในรูปแบบแบบ upside down ด้วย หลายคนอาจจะแบบจำสลับนะครับ ระหว่างตัว Secret กับตัวแบบ Legendary ซึ่งมันมี เอาจริงมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ เอาล่ะผมทำงานกดหัวใจเอาไว้ก่อนนะ โหแม่ง มึงอะตัวหายากเลยเวน It is sixty-seven time restock ให้ผมด้วยจะดีมากกว่านี้นะครับ คือ <laughs> ผมผมพูดจริงนะ ผมต้องการ restock มากกว่า คือพืชที่ผมมีตอนเนี้ยมัน suck ass ที่สุดแล้ว Oh my god เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยนะนั่นน่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมต้องทำการหาที่ล็อกเข้าไว้ก่อน นายจะเดินมาตรงไหน เดินมาตรงนี้ใช่ไหมล็อกเลย ล็อกเลย ล็อกเลย เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู ขอให้มันผ่านนะครับ ขอให้มันผ่าน ขอให้มันซื้อผ่าน นั่นไงกูว่าละคุณผู้ชมครับ กูว่าละ นี่มันเป็นอะไรที่แย่มากๆ ล็อกมึงเอาไว้ก่อน dude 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 แล้วมันเป็นในเวอร์ชั่นแบบกลับหัวกับหางด้วย yes yes bro yes เอาเฮ้ยเดี๋ยว มันสองตัวเหรอวะ dude ให้ผมมาสองตัว Oh my god this is so good bro ฮ่าฮ่าฉันได้แกมาแล้วหกสิบเจ็ดละมึง แต่กูชอบหกเก้าเฮ้ย เอาจริงนะผมมีตัวทองผมก็น่าจะแบบกรีดการ์ด Oh my god คือผมไม่อยากเติมแล้วอะเอาจริงๆนะเว้ย ผมว่าผมพอใจแล้ว แต่ว่าเอาอีกสักตัวหนึ่งก็คงไม่เป็นไรนะครับ หวังว่ามันจะเติมผ่าน ถ้ามันเติมผ่านก็โอเค เรียบร้อย เติมผ่านแหละ Let's go Let's go alright guys ผมได้หกเก้าอีกตัว <laughs> ผมจะเรียกมันว่า หกเก้า ต่อจากนี้ไหนดูดิ โอ้โหวินาทีละเกือบ สาม ล้าน โคตรรวย มันแบบรวยสุดๆไปเลยนะนั่นน่ะ ไหน restock ไหมไม่มี Watermelon I see people spamming C stock. Oh yes จันเดลครับคุณเพิ่งรู้ตัวอย่างนั้นเหรอ ผมนั่งรอมาชั่วโมงหนึ่งนั่นไง นั่นไงมาแล้วคุณผู้ชม Mister Carrot ขอเป็นตัวอื่นไม่ได้ <laughs> ซีนูอาคุณผู้ชมผมจะเอา Mister Carrot วางไว้ตรงนี้ เอามันเต็ม นี่ไงล่ะ รีมูฟบอก <laughs> รีมูฟบอกเลย Mister Carrot นายจะต้องมาประจำตำแหน่งอยู่ตรงนี้ครึ่งชั่วโมง What the hell กูตาฝาดไปเปล่าวะ ผมว่าตาผมฝาดไปว่ะครึ่งชั่วโมงเนี่ย จันเดลบอกว่าอีก ห้า นาทีนะครับ เขาจะทำการ restock ครับผม seed ทุกเม็ดที่อยู่ในคลัง แม่ กว่าเขาจะทำสิ่ง <laughs> คือแม่งต้องแบบร้อยเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์จริงๆอะ Finally Finally จันเดล คุณ restock อะไรเข้ามาวะนั่นน่ะทำไม ทำไมไม่ restock พร้อมกัน Grave โอเค โกโก้แทงจัดไป ผมยังต้องการสิ่งพวกนี้นะครับ เพื่อเป็นการสร้าง damage จัดไป สวยงามมาก สวยงามมาก ยังมีอย่างอื่นอีกไหมทำไมเขาแบบสต็อกทีละอันทีละอันวะ Mister Carrot สองอัน no way คราวนี้ละมึง เจ้า Eggplant มันจะถึงเวลาของแกแล้วที่ฉันนั้นจะกำจัดแกทิ้งไป โอ้โทมาตริโอ this is huge โอ้ยสองต้นเลยเหรอ Amazing ดิ ชูมบิโน่สองอัน โอ้ รู้สึกดีใจมาก ที่กูนั้นยังเก็บเงินเอาไว้ก่อน ต้นมะม่วงนี่ผมไม่รู้ว่าเขาจะ restock หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเออมันเป็นต้นใหม่ที่เพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ถ้าเขาไม่ restock ผมก็ไม่โกรธนะ ผมพูดจริง Should I stock mango? Yeah, you should. กูโลภแล้ว <laughs> Yeah, you should. Should I stock two? Oh my god, stock two เลยเหรอ อย่างนี้ต้องรอกดสแปมซื้อแล้ว โอ้โห มาจริงด้วย แล้วสองอันเลย สุดยอดคุณผู้ชม สุดยอดแจนเดล ฉันรักคุณ ผมรักคุณมากๆ ตอนแรกคิดว่าจะ L ซะแล้วนะครับ เพราะว่าแกไม่พูดถึงของสต็อกเลย <laughs> นี่ผมพูดจริงฮันแน่ได้เวลากำจัดจุดอ่อนนะครับ ได้เวลากำจัดจุดอ่อนแล้วไอตัวไหนกากๆอ่ะ พวกมึงอ่ะ เตรียมตัวเอาไว้เลยอ๋อไม่ใช่ตอนนี้ ผมกำลังจะหาของไล่ปลูก no no ล็อกเอาไว้ก่อนเลย no no good luck trying to kill that โอเค ผมไม่แคร์ผมเติม no แย่แล้ว dude โอเคสำเร็จ let's go let's go easy <laughs> นี่กูมีกี่ตัวแล้ววะเนี่ย เหมือนในอัปเดตนี่ผมไม่พลาดเลยสักตัวใช่ไหม ไม่โคตรเก่งเลยว่ะ มาคราวนี้ผมปลูกทีห้าต้นเลยนะครับ เราทำการใช้น้ำจากเทือกเขาเอ่อพัสซูเมนเลยสักอย่างหนึ่ง premium water ลดเลยลดเลย โอ้โหลดไปเยอะเหมือนกันนะจริงๆแล้วนี่ผมได้อะไรมาวะเนี่ย View card Oh my god ผมมีการ์ดศูนย์ใบ Yo this is bad Player card ผมมีศูนย์แล้วผมจะไปหาการ์ดจากไหน ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ Central Island โอ้ เฮ้ย What ทำไมผมงงวะ ทำไมกูรู้สึกงงแปลกๆ คือกูต้องทำยังไงอะ Target เบรเบรปะตะปิมอะ How about ผมมีเบรเบรปะตะปิม และผมนั้น กด bro ผมต้องกดเจ้าหมอนี่หรือเปล่า Need to take care of Let me know when the job's done เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมงง ให้เอาไว้ตรงนี้ไหม ฮึบโอเค แล้วอันต่อไปเป็น Alessio จืดกูไม่มีเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ ไม่เป็นไร ผมจะวางในสิ่งที่ผมมีก่อน เบอร์บาโลนี่ลุยลุยแล้วโลโลโล
No.
สวยเลยคุณผู้ชมคราวนี้กูต้องมานั่งรอ นั่งรอสองตัวนั้น ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะออกมาตอนไหน ถ้าให้ผมเดานะ ไอ้พวกนั้นน่าจะอยู่ในหมวด epic หรือเปล่า ผมอาจจะไม่ให้ต้องรอก่อนคุณผู้ชม รอก่อน นี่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 ตัวนี้ legendary เอาละ ผมต้องกดตรงนี้เอาไว้ นะครับ เพื่อที่มันจะไม่ขาย legendary ให้ผมสุดยอดแล้วเราก็กดปิด อีกหนึ่งตัว นั่นไง นั่นไงมาละ เจ้าหมอนี่เป็น epic นะครับอเลซิโอ เอาละเปิดเอาไว้ ฮึบเรียบร้อย ปิดเรียบร้อยอเลซิโอ เออตัวนี้ โอเค โอ้ อุ้ย ผมได้แบบโตรมาติโอซีด้วย มันเป็นแบบ daily เหรอ เจ๋งว่ะโอ้ no นี่มันรางวัลสำหรับคนเก่ง Shiny Base Card Yo เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมครับ ผมกำลังงงๆอยู่กับการทำ quest อันนี้ มันทำแบบนี้ใช่ไหม แป๊บนึงเราต้องคุยกับเขาไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องทำการส่ง quest ก็เนี่ยคาปูชิโน่อยู่ตรงมือผมแล้ว หรือว่าผมจำเป็นที่ต้องไปฆ่าเขาก่อน แสดงว่ามันต้องมีตัวคาปูชิโน่โผล่มานะครับ แล้วก็ให้ต้นไม้เรายิงตายว่ะ ของรางวัลผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะกระโปกด้วยแหละ อย่างนั้นผมว่าเรามาดูการ์ดดีกว่า ผมสงสัยในการ์ดมากการ์ดนี่คืออะไรกดเลย เป็นการสุ่ม อาร์ เอ็น จี ว่ะ เฮ้ยเจ๋ง กดคลิกเพื่อเป็นการเปิด การ์ดยูกิโอ Brainrot Blessing เพิ่มเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากเหล่า brainrot ทั้งหมด โอ้โหคอมมอนโอ้ โอเคมันมีการ์ดหลายๆใบ ส่วนพืชอันนี้มีโอกาสติดคลีเหรอ ผมไม่รู้อ่ะ วู้เพิ่มโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับในการ spawn Epic Brainrot โอเค I see อันนี้ uncommon โอเค โอเค สิ่งที่ได้มามี uncommon แค่อันเดียว yes sir เสร็จแล้วก็ให้เรานั้น equip ของพวกนี้ใช่ไหม เพื่อเป็นการใช้งาน โอ้โหโอเค โอเค โอเค ผมว่าใช่ละ ผมว่าใช่ละ เนี่ย คุณผู้ชมการ์ดน่าจะได้จากการ rebirth โอเคละ ผมว่าผมอาจจำเป็นที่ต้อง rebirth นะ แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมผมอยากรู้นะครับว่า mango นั้น damage มันเท่าไหร่วะ ถ้าผมเอาไปเสริมกับ ของเพื่อนเราสมมติว่าผมเอา mango มาวางไว้ตรงนี้อะ โอ้เก้าพันเองเหรอ เกือบหมื่น เฮ้ยเพื่อนมึง secret นะเนี่ย โอ้โหอันนี้โทเมตริโอ อันนี้โจมตีหมื่นแปดแม่งโคตรแม่งแบบโคตรเถื่อนอะชูมบีโนในการโจมตี แปดพัน โอ suck this suck เฮ้ยแต่ว่าโทมาตริโออันนี้ของผมแม่งโคตรเท่เลยว่ะเท่ โจมตีหมื่นแปดโคตรรุนแรง Another job well done. What the สำเร็จแล้วเหรอ กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยตะกี้ เอ เอฟ เค นะครับ ใช่ใช่จริงๆด้วย แสดงว่าเราต้องรอให้ brainrot มันโผล่หัวออกมาคุณผู้ชม แล้วเราก็ทำการปลิดชีพเขาทิ้ง Alright guys ผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะกด rebirth ได้แล้วนะครับ เออผมให้ตัวไก่ของผมยืนโง่อยู่ตรงนี้ เพื่อรอทำการแลกเปลี่ยน ถามว่าเสียดายไหมกับสิ่งที่มันเหลืออยู่ในคลังตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนะครับ แต่ว่าของพวกนี้นั้นมันกากไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำการ reset ใหม่ Yeah, let's go, let's go, bro. Rebirth. Yes. โอเค ขั้นต่อไปใช้เงินเท่าไหร่วะ ห้าสิบ ล้าน ผมว่าผมทำได้ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ฮะ ทำไม brainrot กูยังอยู่วะ What นั่นคือกูกด rebirth ไปแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม มันหมายความว่าไงอ่ะ เฮ้ยทำไมกูงงวะ ปกติของกากากที่มันเหลืออยู่ในนี้มันต้องหายไปหรือเปล่า หรือว่าเขาอัปเดตใหม่ คราวนี้เขาไม่เอาแบบ brainrot กูหายไปด้วยแล้ว ถ้านั่นเป็นความจริงนะครับ ผมจะถือว่า เออ นั่นเป็นข่าวดีมากๆ ระหว่างนี้ผมว่าผมเปิดการ์ดได้นะครับ ผมมี base card สองใบ เราเปิดเลยดีกว่า น่าจะเป็นการ์ดในเวอร์ชันที่เรียกว่ากระโปกแล้วก็กระจอกมากๆนะคุณผู้ชม common dude นี่ shiny นะเนี่ย Butter Up Butter Up โอ้โหทำ damage ได้เพิ่มมากขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะ suck เลยมั้งผมไม่รู้ดิ Oh my god Home run โอเค มันจะมีการ์ดแบบ Legendary ไหมวะอยากได้การ์ดแบบ Legendary วะ โอ้ Butter Up Common Common Uncommon กูอยากนอนโลงไงเนี่ย อย่างนั้นผมเติมซื้อแบบการ์ด shiny ไหมโคตรแพง โอ้โคตรแพงเลยนะ ผมพูดจริง แพงมาก แต่ซื้อ สามแพ็ค ผมมั่นใจว่าผมจะได้แต่แบบของดีๆ Oh my god this suck. Spirit Broom ยี่สิบห้า brainrot slash randomly buff. Oh my god โอ้โอเค โอเค โอเค อันนี้การ์ด shiny มาแล้ว ผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับ แต่ว่ามันมี สิบห้า ใบในโลกอะผม <laughs> ไม่ไม่รู้กูน่าจะได้ใบที่ สิบห้า คุณผู้ชมครับ โอ้ว้าว Meteor Strike ทุกๆ ครั้งที่เราฆ่า brainrot ไป สี่สิบสาม ตัว คุณผู้ชมจะมีอุกกาบาตตกลงมานะครับ ซึ่งสร้าง damage ไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน Dude, dude, this is so good, bro. This is so good. อืม equip เล ยนะครับ equip เลยอ่ะเดี๋ยวทำไมมึงไม่ equip ล่ะ equip มามามาลุ้นต่อลุ้นต่อ โอ้โห เราแบบไปรัวๆเลยคุณผู้ชมครับ Are you kidding me? คือมันไม่ได้ shiny หรอ คุณนึกว่าการันตี shiny นั่นน่ะเฮ้ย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 มีเอฟเฟกต์มาด้วยว่ะ มาแล้ว shiny โอ้โห ผมน่าจะได้เป็นใบแรกเลยไหมวะ โห boost เงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะทำไปเล่นไป โคตรเทพโคตรอันตรายอ่ะ อันนี้ epic ทุกครั้งที่เราฆ่าเอ่อ brainrot ครบ ห้าสิบ ตัวนะครับ มันจะทำการ root เหรอ มันจะมีการ มันคือมันจะมีราก มาแบบฉุดรั้ง brainrot เอาไว้เป็นเวลา แปด วิ Dude, this is huge, this is so huge. ดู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 คุณผู้ชม แม่งโคตรเถื่อนเลยว่ะ แม่งกูโคตรเก่งแล้วว่ะ สุดยอดมาก ร้อยห้าสิบล้านเลยยัง please เชเฮ้ย นี่ไง นี่อะไรเนี่ย อุกกาบาตลงมาแล้ว หนึ่งลูก ตะกี้ผมมองไม่ทันนะครับ เอาจริงผมอยากจะเห็น root ว่ะ ผมอยากจะเห็นแบบตอนที่มันมีรากอะ นี่ไง เจ๋งป่ะ เฮ้ย ใช้ได้นะ มีประโยชน์ มีประโยชน์ มีประโยชน์มาก เจ๋งว่ะ มาผม rebirth ได้อีกรอบหนึ่ง จัดไป นี่น่าจะเต็ม max แล้วมั้ง Oh my god เฮ้ย กูมีแล้วนะ ไอ้สองตัวนี้กูมีแล้วนะเว้ย ช่างมันก่อน คุณผู้ชม ช่างมันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมถือว่าผมพอใจมากแล้ว คลิปวันนี้บอกตรงว่าผมได้หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมคาดไม่ถึงเยอะมากๆ ค่อนข้างที่จะ W เลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปทำการ rebirth หลังไมค์แล้วกัน See ya bye bye.